สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวฟองน้ำนะครับที่ ไว้ด้านในยางนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยยางก็จะมีฟองน้ำมาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยปกติ ฟองน้ำที่มากับรถก็จะเป็นสีขาวๆนะครับวันนี้ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวแบบตัว เป็นยางที่ตัดด้วยเลเซอร์จากเยอรมันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวฟองน้ำก่อนนะครับก็โดยปกติเนี่ยทำไมถึงจะต้องเปลี่ยนฟองน้ำนะครับด้านในนะครับเพราะว่าสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือหนึ่ง เอ่อเวลาเราเล่นลุยน้ำเนี่ยเอ่อตัวฟองน้ำเนี่ยก็อาจจะน้ำอาจจะเข้าไปในยางแล้วก็ฟองน้ำก็จะอมน้ำนะครับ มันก็อาจจะแบบว่ามีกลิ่นบ้างหรือว่าอะไรบ้างนะครับหรือว่าไปวางแล้วมันก็จะมีน้ำออก มานะครับก็แล้วแต่นะครับหรือว่า บาง อีกอีกกรณีหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือรถเรามีน้ำหนักเยอะนะครับแต่ว่าฟองน้ำที่มากับยางเนี่ยก็มีความแน่นไม่พอนะครับก็ทำให้เวลาจอดเนี่ยมันก็จะแบนนะครับ แล้วก็เวลายิ่งเวลาวิ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามีวิ่งบนพื้นที่เอียงเอียงด้วยเลี้ยวด้วยเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเลยก็คือยางมันจะไม่เกาะนะครับคือมันจะลดสมรรถนะใน การ เกาะของดอกยางของรถนะครับซึ่งการเล่นรถสเกลเนี่ยเราก็เล่นในที่ที่เป็น แบบเป็นพื้นดินบ้างเป็นพื้นหินบ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยยางเนี่ยมีความสำคัญมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสำคัญของยางก็คือหนึ่งก็คือดอกก็ต้องมีความเหนียวนุ่มนะครับแล้วก็ มีความ จิก ตัวพื้นผิวได้ดีนะครับสองก็คือ ตัวส่วนเสริมที่สำคัญก็คือตัวฟองน้ำด้านในนะครับซึ่งจะทำให้ยางนะมันมีคงรูปได้สวยหนึ่งสวยงามนะครับสองก็คือถ้าเกิดว่ามัน เอ่อมันไม่แบนมากเนี่ยก็คือใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะได้รูปทรงเนี่ยมันก็จะทำให้การยึดเกาะของรถเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ระยะห่างจากพื้นถึงตัวคานเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะถ้าเกิดว่ายางเราแบนๆปุ๊บเนี่ยรถมันก็เตี้ยลงมานะครับเวลาเล่นมันก็อาจจะติดพวกหินติด ขอนม้วนของขอนไม้อะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำสั้นๆนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นยางแบบ ซิลิโคนนะครับซึ่งมีความแน่นมากเลยนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นยางสำหรับ ยารถที่ เป็นล้อขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วก็จะมียางหน้าแคบๆนะครับอันนี้สูงแค่ประมาณ แปดสิบแปด เองนะครับนี่ก็เป็นซิลิโคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดนน้ำก็ไม่เป็นไรแล้วก็เวลาจอดเนี่ยก็ รถก็จะคงคงรูปทรงได้ดีของยางนะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นของ Boom Racing นะครับอันนี้ก็เป็นของยี่ห้อ Pitbull นะครับก็จะเป็นฟองน้ำนะครับฟองน้ำแบบนี้ซึ่งตัวนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยมันก็จะมากับตัวรถไอ้ตัวยางอยู่แล้วนะจะเป็นแต่ มันจะเป็นสีขาวนะครับอันนี้มันจะเป็นฟองน้ำแต่งซึ่งก็จะมีความแน่นมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมีความแน่นแบบปานกลางนะครับปานกลางนี่ใส่กับสำหรับ ยางที่มีเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับความความสูงประมาณ เก้าสิบแปด นะครับตอนนี้ ก็เป็นยางเป็นฟองน้ำหนึ่งชั้นนะแบบมีความแน่นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นอันนี้ก็เป็นฟองน้ำของบูมเหมือนกันครับฟองน้ำของบูมก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือหนึ่งด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นฟองน้ำที่มีความแน่นระดับปานกลางนะครับนี่เขาจะเขียนว่า M นะ M ก็แปลว่า medium กลางๆนะครับสองก็คือตัวฟองน้ำด้านในเนี่ยมันก็จะมีโฟมที่มีความแน่นมากขึ้นนะครับซึ่ง เหมาะไว้สำหรับ คือรักษารูปทรง ตัวยางให้ได้ดีขึ้นนะครับ ก็สมมติถ้าเกิดว่ายางมันรถมันหนักจริงๆปุ๊บเนี่ยยังไงเนี่ยตัวโฟมด้านในเนี่ยก็สามารถที่จะ ต้านแรงน้ำหนักของรถนะครับเพราะว่ามันไม่นิ่มไปตามฟองน้ำนะถ้าเกิดว่าฟองน้ำมีฟองน้ำแบบว่าเป็นฟองน้ำล้วนๆเลยเนี่ยเวลา โดนบีบอัดเนี่ยมันก็อาจจะยวบได้นะครับตอนนี้ก็มีตัวโฟมตรงกลางที่เป็นมีความแน่นเพิ่มขึ้น มาเสริมนะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือตัวฟองน้ำด้านนอกก็จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัวโฟมที่มีความแน่นด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับซึ่งจะมีความแน่นมากเลยนี่ก็เหมาะสำหรับล้อ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันครับนี่ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เหมาะสำหรับรถที่ นี่เป็นยี่ห้อ Crazy Crawler เหมือนกันอันนี้เป็นแบบโฟมแน่นเลยนะครับทั้งชิ้นเลยนะครับแล้วก็มีการตัดเลเซอร์อย่างนี้นะ ก็เหมาะสำหรับรถที่แบบมีความหนักมากๆนะครับนี้ใช้กับรถที่มียางความสูงหนึ่งร้อยสิบหกนะครับแล้วก็มีความกว้างนี้นะครับ ก็เป็น ยี่ห้อที่มาจากเยอรมันนะครับประมาณนี้อันนี้วันนี้ที่เราจะแนะนำกันก็คือตัวนี้ครับ Crazy Crawler นะก็เป็น ตัว นี้เขียนว่า Heavy Duty ครับเป็นฟองน้ำนะครับที่ ตัดด้วยเลเซอร์นะครับก็จะเป็นหยักๆแบบนี้นะครับนี่ เพื่อที่เวลาใส่ยางเข้าไปเนี่ยเขาจะช่วยในการจิกนะครับ จิก ตัวพื้นผิวนะครับ ได้ดีนะครับ ก็คิดค้นมาแล้วนะครับเป็นของเยอรมัน อันนี้เนี่ยความสูงก็คือความสูงของฟองน้ำนะหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ความกว้างห้าสิบนะครับห้าสิบเซนห้าสิบมิลนะครับสำหรับล้อขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดเก้า ด้านในนะครับ หนึ่งห่อก็จะมีสองอันนะครับอันนี้เนี่ยสามารถรับน้ำหนักและลดได้ถึงตั้งแต่ สามจุดห้า กิโลถึง สี่จุดห้า กิโลนะครับก็ กดแล้วนี่ก็มีความแน่นนะ แล้วก็ใส่ยางขนาดไหนได้บ้างเนี่ย เอ่อนี้ตามสเปคเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคูณห้าสิบห้านะครับ ผมก็เข้าไปดูใน ในคู่มือมันนะเขาก็บอกว่าใส่ได้ตั้งแต่ยางหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ ก็บวกขึ้นไปอีกสองมิลนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับใส่ได้ตั้งแต่ยางกว้างสี่สิบห้าถึงห้าสิบห้านะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่ายางสูงกว่านี้เนี่ยซึ่งไม่ค่อยมีนะปกติหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอะไรมาเนี่ยมันก็เต็มเต็มเต็มที่แล้วอันนี้ก็เหมาะสำหรับ ท่านที่ชอบ ล้อใหญ่ๆนะครับแล้วก็อยากจะให้มีความแน่นของยางไอตัวฟองน้ำด้านในก็นี้เนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับ ของ Crazy Crawler คู่ละแปดร้อยเก้าสิบบาทครับ ก็ ราคาก็ประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่ารถเราเป็นมูลค่าแบบว่าเกือบเกือบหมื่นนะครับ แต่ว่าวิ่งอาจจะไม่ค่อยเกาะหรือว่า ยางยืดย้วยหรือว่าแบนอะไรเนี่ยมันก็มันก็พารถราคา แพงๆแล้วก็ เล่นแบบว่าไม่สนุกได้เต็มที่นะมันก็เป็นส่วนประกอบหลายๆอย่างนะครับที่การจะเล่นรถให้สนุกนะครับก็นี่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเขาก็จะมีให้สติกเกอร์ด้วยนะครับ Crazy Crawler นะครับ ก็ อันนี้รหัสก็ รหัสอะไรก็ไม่รู้โดนเจาะไปเหมือนกันนะครับคือผมมาเจาะเองนะ ราคาคู่ละแปดร้อยเก้าสิบบาทครับบางท่านก็อาจจะใส่แค่ข้างหน้าหรือใส่แค่ข้างหลังนะครับ ก็แล้วแต่แล้วก็ขายเป็นคู่นะครับ จะซื้อสี่อันเลยก็ได้ครับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ จบ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางอันนี้เดี๋ยวนะอันนี้หนักเส้นละสิบแปดกรัมนะครับสิบแปดกรัมก็มีความเบานะไม่หนักนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับของเราก็จะมีเว็บไซต์นะครับที่มีที่แปลเป็นภาษาอังกฤษเอ้ยเป็นภาษาไทยนะครับจากภาษาอังกฤษจะเป็นภาษาไทยนะครับที่ท่านจะได้เข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้นะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็ในเว็บเนี่ยสั่งไม่ได้นะก็ต้องแชททักแชทมาใน ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ เอช ดี Alien นะครับหรือว่า Inbox มาในเพจ Facebook นะครับ RC Scale thailand นะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งรูปไปให้นะครับแล้วก็พูดคุยกันต่อนะครับ สำหรับท่านที่จะเข้ามาชมสินค้าที่สนามเนี่ยก็โทรมานะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า หรือว่าจะ call ไลน์มาก็ได้นะครับ หรือว่า Shopee นะครับ Shopee แล้วก็จะมีสินค้าอยู่นะครับ ตอนนี้ลงไปพันรายการแล้วนะครับ ก็เข้าไปมีหมวดหมู่อะไรต่างๆนะก็ลองเข้าไปชมได้นะครับสำหรับท่านที่ชอบใน Shopee นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับก็ชื่อ RC Scale thailand เหมือนกันครับ ใน YouTube ก็จะเป็นวิดีโอสำหรับการเล่นนะครับ ที่คนมาเล่นที่สนามบ้างแข่งบ้าง แล้วก็มีการรีวิวสินค้านะครับ ก็รีวิวสินค้าเป็นร้อยๆรายการแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครจะโทรมาก็นัดโทรนัดกันก่อนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ